เมื่อกี้ เน็ต delay นะครับ สัญญาณภาพหลุดไปช่วงหนึ่งนะครับ เสียงชัดไหมเอ่ย เสียงชัดไหมเอ่ย โอเคนะฮะ สวัสดีคุณทิพย์ด้วยครับ เป็นมื้อแรกเลย สวัสดียามเช้าครับผม ขอให้เป็นวันดีๆของ คุณทิพย์นะครับ ก็เช้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะ ออกมารีแลกซ์นิดนึงนะครับ ออกมาพักผ่อนนอกสถานที่นะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับนะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ มานั่งเล่นอยู่สวนหลวงร9นะครับนะ รถค่อนข้างเยอะนะครับ เมื่อกี้ก็เกือบหาที่จอดรถไม่ได้นะครับนะ ก็ทยอยกันกลับบ้างแล้วล่ะนะครับ บางคนที่เข้ามาแต่เช้าเข้ามาออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเขาก็ กลับไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะครับ ก็ตอนนี้นั่งอยู่ที่สวนหลวงร9นะครับ มาดูเป็ดนะฮะ มาดูเป็ดอาบน้ำในคลองนะครับ เป็ดหลายตัวเลยนะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็ดนะ ฝั่งนู้นก็เป็ดนะฮะ เป็ดสีขาวๆนะฮะ ของกินอร่อยตลาดสดนะ วัดตะกร้ำนะฮะ โอ้ ยังไม่เคยไปเลยครับคุณทิพย์ วัดตะกร้ำ อยู่แถวนี้เหรอ แถวนี้มีวัดด้วยเหรอ น่าอิจฉาแถวนี้นะ เขามีสวนสาธารณะอยู่ติดๆกัน2ที่นะ เขามีบึงหนองบอนนะครับ แล้วก็มาสวนหลวงร9นะฮะ คือ ชุมชนแถวนี้แบบว่าน่าอิจฉามาก คือมีสาธารณะติดกัน2แห่งนะครับ ในกรุงเทพไม่รู้ว่า มีแบบนี้เยอะหรือเปล่านะ ที่มีสวนสาธารณะติดกันนะครับนะ อยู่ทางเข้าสวนหลวงสะพานลอย ทางเข้าสวนหลวงเหรอ ฝั่งไหนอ่ะ คุณทิพย์ประตูไหนอ่ะ ผมมาจากประตู5 เมื่อกี้ผมก็หลง ผมเลยขี่รถเลยไปนู่นน่ะ ปกติจะเข้าตรง แถวแถว เขาเรียกอะไรนะ ระหว่างช่องกลางระหว่างซีคอนกับพาราไดซ์อะครับ ระหว่างซีคอนกับพาราไดซ์ เมื่อกี้ผมเลยครับ ผมไปนู่นเลยนะครับ จนเกือบถึงจุดกลับรถนะฮะ ทางสถานีรถไฟฟ้าสวนหลวงร9นะ เมื่อกี้เลยทางเลี้ยวเพราะว่าไม่ได้เปิด Google Map นะครับ แบบมาแบบ เอาแบบว่าตัวเองเริ่มจำได้แล้วก็เลยแบบว่าไม่เปิดแมปนะครับ พอไม่เปิดแมปปุ๊บก็เลยเลย <laughs> <laughs> เลยจุดเลี้ยวนะฮะถ้าตรงจุดเลี้ยวก็คือมันจะเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันจะมีป้ายสวนหลวงร9นะฮะแต่ถ้าเลยป้ายไปมันก็จะบอกว่าเลี้ยวซ้ายสวนหลวงร9นะฮะ มันก็จะพาเข้าหมู่บ้านจัดสรรแล้วก็ต้องไปโค้งออกมานะเมื่อกี้ก็เปิด Google Map นะเพราะว่าหลงเข้าหมู่บ้านนะฮะ หลงเข้าหมู่บ้านเลย <laughs> เออก็เลี้ยวออกมานะครับ สวัสดีคุณสมศักดิ์ด้วยนะครับ คุณทิพย์อยู่แถวนั้นไม่มีทางหลงนะ <laughs> หลงอยู่ นะฮะ หลงทางออก นะฮะ อืม สวัสดีทั้ง11ท่านนะครับ หมู่บ้าน หมู่บ้านเสรีวิลล่าอ๋อจะไปทะลุหลังพาราไดซ์อ๋อน่าจะใช่แหละเมื่อกี้ผมเข้าไป มันมีเซเว่นด้วยนะครับหมู่บ้านนั้น แสงอาจจะมืดๆหน่อยนะครับปรับแสงไม่ได้นะครับมือถือตกรุ่นละนะครับปกติมันจะปรับแสงได้ครับ